สวัสดีครับมาพบกับร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์นะครับวันนี้มีรถไถมานำเสนอนะครับเป็น L3608 SP นะครับมาพร้อมกับตัวรถใบดันนะครับราคาบอกเลยว่าอยู่ที่ 275,000 บาทนะครับรวมชุดถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองอากาศกรองไฮดรอลิกน้ำมันไฮดรอลิกด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยว ลองขับให้ดูขับขี่ให้ดูนะครับ เนาะ นี่ ใบดันขึ้นเร็วครับ ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ pattern นะครับเดินหน้า4เกียร์ถอยหลัง4เกียร์นะครับ ขับเคลื่อน four wheel เครื่องยนต์3สูบนะครับ บอกแล้วว่าคันนี้นะครับรถสวยมากใครอยากได้รถคันนี้นะครับบอกเลยพาราไม่แพงนะครับพาราอยู่ที่ 275,000 บาทรวมถ่ายของเหลวส่งฟรีด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากได้อุปกรณ์เรามีให้เลือกอยู่นะครับ อย่างเช่น ตัดหญ้าใครหารถไปตัดหญ้านะครับเพิ่มอีก 25,000 บาทนะครับ 5,500 บาทโอ้ขอโทษครับ 25,500 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ 25,500 บาทหัวเกียร์ใหญ่นะครับรับประกัน6เดือนนะครับรถรับประกันเครื่องเกียร์1ปีนะครับอยากได้ รถรับประกันเครื่องเกียร์1เดือนนะครับ อยากได้รถสวยๆรถดีๆนะครับก็กดติดตามร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์ไว้ด้วยนะครับ 080-661-9573 นะครับ